ก๋วยจั๊บแบบซองคละรสลงทุน300ขายต่อ620ในชุดประกอบด้วย ก๋วยจั๊บแบบซองคละรสจำนวน12ซอง ขายปลีกซองละ35บาท massage oil จำนวน2ขวดขายปลีกขวดละ100บาท รับสินค้าเซตละ14ชิ้นสะสมครบ3เซตรับเซรั่มบำรุงผิวหน้าธีรดาจำนวน1ขวดมูลค่า500บาทฟรีคลิกสั่งซื้อผ่านร้านออนไลน์ของบริษัท ยุคนี้ต้องโปรนี้เลยไม่จมทุนไม่เสี่ยงไม่เสียหายลงทุน300บาทหมุนหลายๆรอบต่อเดือนสินค้ายุบลงครึ่งหนึ่งค่อยสั่งเพิ่มเข้ามาใหม่ โปร2 300 R 620ก๋วยจั๊บแบบซองคละรสลงทุน300ขายต่อ620ในชุดประกอบด้วย ก๋วยจั๊บแบบซองคละรสจำนวน12ซอง ขายปลีกซองละ35บาท massage oil จำนวน2ขวดขายปลีกขวดละ100บาท รับสินค้าเซตละ14ชิ้นสะสมครบ3เซตรับเซรั่มบำรุงผิวหน้าธีรดาจำนวน1ขวดมูลค่า500บาทฟรีคลิกสั่งซื้อผ่านร้านออนไลน์ของบริษัทได้เลย คุ้มทั้งธุรกิจและยังเป็นแหล่งอาหารสำรองหิวเมื่อไหร่ต้มทานได้ทันที